เพื่อนครูก้อยอ่ะอาจารย์สิ อายุ38คุณสิคุณคัดโครโมโซมผ่านกี่ตัว
สวัสดีค่ะ ตอนนั้นถึงบัส คัดมาได้12ใช่ไหม แล้วก็ถึงบัส8แล้วก็ส่งไปคัด4
หก อ๋อ
ก็ได้4ตัวเลยก็คือว่าที่คัด
คัดสี่ผ่านสี่เด็ด
ใช่
เดี๋ยวนะคุณสี่แนะนำตัวหน่อยเขาเป็นเพื่อนครูก้อยค่ะคนนี้ครูก้อยจะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสินะคะ ก็อายุ38ก็เป็นอาจารย์ค่ะ
อาชีพค่ะ
ค่ะเป็นอาจารย์ค่ะ
อาจารย์
แชร์แม่ๆแล้วกันเนาะก็โดยส่วนตัวนะคะ
อ่า
ก็ทำ IUI มาแล้ว1ครั้ง แล้วก็ICSI
อืม
ไปแล้ว2
อืม
ก็ IUI ครั้งแรกก็ไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ ICSI ครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ติดนะคะก็
อืม
เหมือนกับว่าพอใส่เสร็จเราก็เข้าใจว่าด้วยความหวังนะคิดว่าเอ้ยมันน่าจะง่ายไม่ติดค่ะ แล้วก็พอไปรอบ2 ก็
เดี๋ยวนะคะขอ
มันแบ่งตัว
เบรกนิดนึงค่ะว่า
ติด
ICSI 2ในที่นี้คือคุณสิเนี่ยพูดถึงการใส่ตัวอ่อน
ได้ อ๋อ ก็คือว่าได้ไข่มา4ตัวใช่ไหมเราก็ใส่ครั้งที่1ก็เฟลไป
อ่า
พอใส่ครั้งที่2ก็ติดแต่ว่าแบ่งตัวผิดปกติ แล้วก็เฟลไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม แสดงว่ากระตุ้นไข่ครั้งเดียว คัดโครโมโซมผ่านตั้ง 4ตัวได้ไข่เยอะมาก
ใช่ค่ะได้ไข่เยอะมาก ใช
คือ่ เขามีทุนเดิมดีมากตรงที่เขาอายุเท่านี้แล้วเขาคัดโครโมโซมผ่าน4ตัวเขาส่ง blast 4ตัวคัดผ่าน4ตัว คิดดูแล้วกันคัดผ่าน100%ในวัยนี้ก็เขาไม่ธรรมดานะแต่เราชะล่าใจตรงที่มดลูกถูกไหมคุณสิ
ใช่
เราก็คิดว่าอุ้ยฝังก็คงติด
ใช่
ปรากฏว่าฝังครั้งแรก
ใช่โอ้น่าจะสบาย
เนาะไม่ติดครั้งสองเขาติดนะ
ใช่ไม่ติด
เขาติดแล้วก็แตกแฝดนะแต่สุดท้ายฝ่อแล้วคราวนี้เราก็มาเช็คกันว่าเฮ้ยดูผนังมดลูกซิเออมันก็โอเคนะ
ใช่ ก็ปกติ
โรคต่างๆมีไหม antiphospho ไม่มีลิ่มเลือดอะไรไม่มีนะ
ไม่มี
แต่ดิฉันสังเกตเขาว่าตาเขา คล้ำ
ทำไมใช้ตาจาก
ดิฉันก็เลยบอกว่า คุณสี่คุณนอนกี่ชั่วโมงอ่ะคุณก็ตอบดิฉันว่า
นอนประมาณ7ชั่วโมงปกติ
เขาบอกเขานอน7 ชั่วโมงปกติไม่ได้นอนดึกหรือว่า นอนน้อยดิฉันก็บอกว่า
ใช่ก็
ทำไมล่ะคุณดำคุณไปจับ
ใช่
Deep คุณไปจับ Deep ให้ฉันปรากฏ
ใช่ก็เลยเนี่ยไปจับ Deep ด้วยกามินเหมือนกัน พอไปดูคุณภาพการนอนอ่ะการหลับลึกของเราก็คือว่าตกใจมากคือบางวันแค่10นาทีคือหลับลึก10 นาทีบางวันคือไม่มี
อืม อืม ตกใจมาก
Deep เลยอ่ะ
13 นาทีวันก่อนเขาส่งมาให้ครูก้อยเขาบอกว่าเขาอะ
ใช่
deep 13 นาทีมีใครให้น้อยกว่านี้ไหม ครูก้อยตกใจ
มากจริง
ว้ายเธอนอนอะไรของเธอเนี่ยนอนไปตั้ง7-8 ชั่วโมงแล้ว deep ไป13 นาที ว่าทำไมเราถึงแบบรู้สึกเหมือนที่สีบอกว่าสีรู้สึกเพลียๆใช่ไหมเหมือนในแต่ละวันอะ
ใช่มันจะรู้สึกเพลียแบบเอ๊ะเราก็นอนเต็มที่แล้วนะในที่แบบว่าเวลาที่เรานอนได้อะแต่ตื่นมามันก็ยังเพลียอยู่
อืม อืมพอสุดท้ายกามินบอกคุณเลยว่า Deep Sleep อะ10 นาที13 นาทีครูก้อยก็เลยบอกโอเคคุณสิมันใช่เลยตอนนี้ที่ Product ที่เพิ่งออกมา คุณช่วยเอาไปรับทาน ปรากฏครูก้อยส่งไปให้คุณสิ
กินจริงกินจริง
เอาไปรับทาน
เอา
นี่
กินจริง
คุณแจ้งแม่ว่าตอนนี้ Deep คุณเท่าไหร่หลังกิน
ใช่หลังจากกินไปแล้วใช่ไหมคะมันก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแต่ละวันนะคะก็จะขึ้นตอนนี้ก็จาก10กว่านาทีก็อยู่ที่ชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้ยตบมือค่ะ โอ้ยดิฉันขอแสดงความยินดีกับการหลับคุณภาพในการนอนของคุณสิมากๆ 13 นาทีตอนนี้ Deep เขาขึ้นเป็นชั่วโมงกว่า ในระยะเวลาการนอนเท่าไหร่คะคุณสิ
ในระยะเวลาการนอนประมาณ7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงเท่าเดิม แล้วก็ Deep ได้ชั่วโมงกว่า
ใช่
ซึ่งครูก็ต้องบอกแม่ๆว่า คุณภาพการนอนเนี่ยเราจะวัดกันที่การนอนหลับลึก ไม่ใช่ระยะเวลาในการนอน ไม่ใช่ว่าฉันนอน 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณไม่ deep เลย เท่ากับคุณไม่ได้นอนนะ สมองคุณร่างกายคุณไม่ได้ shutdown นะ ซึ่งหลักการของการ deep ก็คือ ใน 7-9 ชั่วโมง คุณควรจะ deep 1-1.5 ชั่วโมง หรือควรจะ deep 13-23% ของชั่วโมงในการนอน คำนวณง่ายๆเลยครูก้อยตีว่าเลขกลมๆ คุณต้อง deep 20% ของชั่วโมงในการนอน เช่น คุณนอน 10 ชั่วโมง คุณ deep 20% คือคุณต้อง deep 2 ชั่วโมง นั่นคือผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไป test ตัวเอง แล้วเอาน้ำหลับ ไปเป็นตัวช่วย คุณแม่สิ คุณต้องจัดการเรื่องการนอนของคุณให้เรียบร้อยก่อนรอบนี้ถึงจะฝังตัวอ่อนตัวถัดไป ซึ่งครูก้อยคิดว่าสีน่าจะมีปัญหาแค่นี้อย่างเดียวแล้วตอนนี้
เรื่องการนอนใช่ไหมก็ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆแล้วก็เพลียน้อยลงก็ได้หลับแบบเหมือนหลับลึกมากขึ้นก็คิดว่าน่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ
เรื่องการนอน ตื่น เรารู้สึกได้ไหมคะจากความรู้สึกนอกจากที่เราใช้นาฬิกา
เพราะว่าหลายอย่าง ใช่มันก็เหมือนปกติใช่ไหมบางทีตอนนอนอย่างเงี้ยก็นาฬิกาปลุกแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังเพลียอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยค่ะก็ตื่นก่อนนาฬิกาแต่ว่าไม่ใช่ตื่นแบบตีสามตีสี่อะไรแบบนี้นะก็คือว่าตอนเช้าก็ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกได้แล้วก็ไม่รู้สึกเพลียค่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม แสดงว่าฉันอิ่มของฉันแล้ว ฉันไม่ต้องให้นาฬิกาปลุกมาจิก
ใช่มันแบบว่านอนเต็มอิ่มแล้วดีฟจาก10 นาทีเป็นชั่วโมงกว่าก็คือว่าพักผ่อนได้เต็มที่แล้ว
อันนี้คือหมายถึงหลังทานกี่ซองได้คะประมาณ
ใช่ห้าค่ะทานไปห้าซอง
โอ้ 5 ซองปรับมาได้เป็น Deep ชั่วโมงกว่า คือรถตอนนี้คุณไม่มีปัญหาทะเลาะกับนาฬิกาปลุกแล้ว
ไม่มีแล้วก่อนหน้านี้คือแบบว่าก็ยังรู้สึกแบบตามันจะไม่ค่อยเปิดใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยก็คือว่าเราก็ตื่นมาก่อนนาฬิกาเลยสักประมาณ15-20 นาทีค่ะ
คุณให้กี่ดาว คุณสี่คุณให้กี่ดาว
ให้ห้าดาวค่ะตอนนี้
5 ดาวเต็มเท่าไหร่ เท่าไหร่ครู
อ๋อ <laughs> เต็มห้าดาวเลย
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์สีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ